ครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับ เครื่องตัดหญ้า nb411 นะครับ อันนี้เป็นเครื่องผมนะครับ ก็ตอนนี้ถอด ถอดมาทำความสะอาดนะครับ ก็ ล้างน้ำมันนะครับ ก็ ดูสภาพลูกสูบหลังจากใช้ประมาณ สองเดือนกว่าๆนะครับ ที่หลังจากทำเครื่องไปนะครับ ก็ลูกสูบใสกิ๊กครับ ก็คือที่เป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าผมใช้ น้ำมัน ออโตลูปดีๆ แล้วก็ผสม ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ทุกครั้งนะครับ ก็คือผมจะ ผสมให้พอดีนะครับก็อย่างวันนี้จะใช้ หนึ่ง ลิตร ก็ผสม หนึ่ง ลิตร แล้วก็ ออโตลูป สี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ก็ให้พอดีเป๊ะๆครับ ก็ไม่มีขาดมีเกินครับ ก็จะได้ลูกสูบ ที่ออกมาแบบนี้นะครับ ใสๆแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดู เสื้อสูบครับ ครับ อันนี้สภาพเสื้อสูบนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนครับ นี่ครับ ถือว่าเอี่ยมมากนะครับ ทั้งทั้งหน้านะครับ ก็เป็นคราบ เยิ้มๆธรรมดาครับ ไม่ใช่เขม่านะครับ ก็ใสดีอยู่ อันนี้ก็ เลยเอามาแชร์กันนะครับ ว่าการผสมออโตลูป ให้ได้สัดส่วนนะครับ ก็ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง นะครับ ก็จะได้ผลมาแบบนี้นะครับ เสื้อสูบไม่มีริ้วรอยเลยครับ เอี่ยม เอี่ยมมากๆนะครับ แล้วออโตลูปที่ผมใช้นะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับ แต่มันใช้ดีก็เลยมาบอกต่อครับ นี่ครับ ผมใช้เกลื่อนนะครับ ก็เป็น Shell Advance VSX ครับ กระป๋องดำครับ เป็นกระป๋องเหล็กนะครับ ก็เป็นน้ำมันเกรดคุณภาพที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ต้องผสมให้ได้สัดส่วนนะครับ ผมจะมีกระปุกของผมเองเลยครับ นี่ครับกระปุก อันนี้เป็นหลอดตวง เมื่อก่อนที่ยังไม่มีกระปุกนะครับ ก็จะใช้หลอดตวงครับ อันนี้ กระปุกแบบนี้ครับ เพื่อนๆต้องมีใช้กันทุกคนนะครับ จะได้ ไม่มีเขม่าจับที่เสื้อสูบนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับ กับการเลือกใช้น้ำมันและ การปรุงน้ำมันที่ได้สัดส่วนถูกต้องนะครับ ก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ดูครับ เขม่า ในนี้ก็น้อยมากครับ เอี่ยมเอี่ยมดีครับ ครับก็ เจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ ทำให้เครื่อง มีอายุการใช้งานที่ยาวนานก็เลยมา มาบอก กันนะครับ ให้ให้รู้ครับ จะได้เอาไปใช้กันบ้างนะครับทำให้ เครื่องเรามีสุขภาพดีครับ แล้วก็ใช้กันได้ยาวๆครับ อันนี้เครื่องจีนนะครับ แต่ถ้าผสมน้ำมันตามสัดส่วนแบบนี้ก็ใช้ยาวครับ เครื่องผมก็ใช้งานหนักบ้างเบาบ้างนะครับ ก็เป็น ตามสภาพครับของพื้นที่ที่ตัดนะครับ ก็แนะนำครับ แค่นี้ครับ